เอาแล้วครับสวัสดีเกมครับเช่นเคยว่าอะไรกันนะคนดู ซึ่งวันนี้ผมแล้วกันในเกมนะครับกับมดผีเราอีกแล้วซึ่งนี้ผมก็มาอยู่บ้านผู้ช่วยก็อยู่ข้างล่างของผมนะครับนี้ ซึ่งเราเปิดคลิปมันบรรยากาศที่ดีมากๆเลยนะกับ
เย้ เย้
ไฟที่ ร้อนระอุขึ้นเหมือนเดิมนะ
ใช่แล้ว
โอ้ เอาแล้วได้ผู้ช่วยเรามาแล้วไม่ได้เจอนานแล้วแบบนี้
นะ ใช่เราหายหัวไปเล่นแมปไดโนเสาร์กัน
เอาแล้วคุณหายไปไหนเนี่ยจะบอกว่าไปโกงไก่เหมือนเดิมของคุณเนี่ย
ผม
โอ้ยเขาไม่เล่นไก่นานขนาดไหนเนี่ย มาแล้วชน รู้สึกว่ามันจะมีคนมาเฝ้าบ้านนะ ไปย่อดีพวก นายขายของเหมือนเดิมเลยนะ ของอะไรบ้างวะเนี่ยไอ้ไม่รู้ผมไม่มีสักอันหนึ่งเลยวะ
ไม่ ดูดิ ผมว่าผมไม่ได้มานาน
อะไรบ้างเนี่ยนี่คุณปลูกอะไรบ้างวะเนี่ยแถวบ้าน
ปลูกไม่เยอะหรอก
เยอะแยะเลยแหละ เยอะ ซึ่งวันนี้ผมบอกเลยว่า มีขวดน้ำโคตรเยอะ ว่าทำไมผมจัดของมาดีอย่างนี้วะเฮ้ยไปช่วย ผมไม่รู้กันว่าทำไมผมลืมความทรงจำไปแล้วแต่ผมจัดของโคตรดีเลยวะ จัดระเบียบของมันเรียงเจ๊ง ตกปลาแป๊บ <laughs> มาปุ๊บตกปลานะ วันแรกๆเราก็ต้องตกปลาไปอย่างนี้แหละนะ อ๋อ เฮ้ยมันบั๊กอย่างนี้อ่ะไปช่วย
ไอ้หยัง
อยากรู้หรือเปล่า
ว่า
ผมเกาหลังคนได้นะเนี่ย หันหลังมาดิ
หืม อยู่หลังคุณน่ะ
หันหลังมา
โบล
นี่ผมเกาหลังให้ได้นะ เบ็ดผมกำ
โอ้นั่นไม่ต้องแบกไปไกลไป
ลังดีเลย
แล้วหมาคุณไปไหนอ่ะ
อ๋อ หมาผมเหรอ มันกลายเป็นลูกชิ้นแล้วมั้งไม่รู้เหมือนกันอะ
ปกติมันอยู่ในกรงไม่ใช่เหรอ
พี่บักอะไรบ้างเนี่ย
เออหมาคุณไปไหนอ่ะ
หมาผมมันหายไปนานแล้วช่วยคุณไม่รู้เหรอ
ไม่นะ
มันถูกแกนลูกชิ้นแล้วมั้งเนี่ยทำลูกชิ้นแล้ว
ปีนั้นที่ผม อยู่ล่าสุดเนี่ย
อือฮึ
มันยังอยู่เลย
ไม่อยู่คุณคิดอะไรถึงอยู่เนี่ย
มันไปไหนอ่ะ
มันไปไหนของมันไม่รู้อะแต่ที่มันอยู่นั่นแหละ เอาละซึ่งวันนี้ผมว่าผมจะลงท่าสักไหนซึ่งผมอยากรู้เลยว่าข้างล่างเนี่ยมันมีอะไรมั่งเพราะว่า
นี่
ไม่ครับอัปเดตมาผมไปเอาอาวุธใหม่ด้วยซึ่ง อาวุธใหม่ที่เราข่าวลือกันว่าโคตรจะแข็งแกร่งนะ ไอ้ปลาผีนะจะปลุกเสกอย่างดีเลย แต่ว่าพอจะปลุกเสกต้องหาอุปกรณ์ก่อน คุณจะอยู่ไหนเปล่าเดี๋ยวลงถ้ำ
ผมทำกับข้าว
จะไปด้วยกันหรือเปล่าครับ
อยู่
ทำกับข้าวเหรอ
นี่ผมได้มีดใหม่มาจากมาตาล
มีไต่มีดใหม่จากอวตารนี่อะไรอ่ะ
มีดงูพิษ ปานความรัก
มีป่าในความรักมันมีด้วยเหรอ
นี่
แน่ ขอช่วยผมดูหน่อยดิ เยอะอะไร what the hell มีอะไรวะน่ะปีนปลาอะไรเนี่ยผ่านความรักจริงว่ะเฮ้ยมันยาวอย่างนั้นน่ะแล้วคุณตีดาบไปอย่างนั้นวะ
ไม่รู้อ่ะอยากลองตีกูน่ะ
เอาคุณตีผมคนแรกเลยวะ เฮ้ยมีปลาความรักเหรอมันเป็นอย่างนั้นน่ะ
ไม่รู้อ่ะ
ของคราฟเหรอ คุณคราฟอย่างไรอ่ะ คุณคราฟมาได้ยังไง
เอาไปผมให้
คุณใช้วัสดุหรืออุปกรณ์เอียง
เห็นมันอยู่ที่หมู่บ้าน
เอา หาย
ไปหาหมู่บ้านนะ
เอา อะไรเนี่ย damage แรงโคตรเลยว่ะ ว้าว ดาบเอาจิ้มตูดคุณนะเนี่ยคนนะ ของเราก็น่าเราไปเสกมันดำกับผีข้างล่างอยู่มาเฮ้ยโย่วิมวยดูครับ มีดนี่มีอาคมนะเรียกว่าปลุกเสกอย่างดี ดูที่มีการ
ปักปักมากเลยไก่ผมปัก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 
มีการ
ไก่แม่ไก่อารมณ์ดีนะเว้ยไก่ผมอะ
โอ้ยเจ็บโอ้ยตายเลย
ไก่ผมเป็นไก่อารมณ์ดี
ทำไมอ่ะ
ก็มันเป็นไก่อารมณ์ดีไง ว้าวว้า
มันจะไม่จับไม่ตบมุกมาสักอย่างเลยแบบไก่อารมณ์ดีเพราะอะไรอ่ะ
ว คุณไม่รู้จักแม่ไก่อารมณ์ดีหรอ
ไม่
มันเป็นสายพันธุ์อะ
อันนี้คือจะเล่นสาระใช่ไหม สาระหรืออะไรสาระสาหร่าย พี่ชายเอาสาหร่ายใช่ไหม โอ้โห
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
ก็ได้นะไม่รู้ก็ไม่รู้
ไหนไปหารามิงหน่อยช่วงนี้ไม่ได้ไปหามันเลย
ซึ่งวันนี้
อีรามิงเอ้ยมาหา
ค่อยก็ยังนึกถึงราเมงของเขาอยู่ดีนะ
รามิงคุณนั่นแหละ
ไม่ได้จะผ่านไปยาวนานขนาดไหน โอ้ยังคิดถึงมันอยู่ดี